สวัสดีครับพี่น้อง เต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่ โคกโพชัยนะครับ อากาศหนาวมาก มาพามาเบิ่งมาลัยแสน
ใส่ไอโฟนบ่มีเงิน เติมน้ำมันกลับบ้านเนาะใส่ไอโฟน ใส่ไอโฟนยังเนี่ย มีขอนแก่นบ่ดีมีดอก
ต่อไปครับสวัสดีครับ
โอ้มาลัย300,000นะครับ
3 ล้านวิวในหนึ่งวัน ตามมา แล้วที่สำคัญบอสโจท่าแล้ว ถ้าติดหนึ่งแมลงบอสจะเสีย8,000เด้ ถ้าติดหนึ่งแมลงแมนได้8,000บอสโจแมนได้8,000บอสโจพี่น้อง
มาลัย300,000นะครับของพี่วัดวันนี้สะออนเบิร์นพี่น้องเอ้ย บุญภาวาสนา อยู่หมอลำจัก10 กว่าปีได้คือเพิ่นนั่นเครื่องหนึ่งเสี้ยวหนึ่งของเพิ่นคือสิดี อ๋อ หนาวหลายจนขี้มูกไหล เต้นไหนมานูนด้วยแสง ลงเต้นมานาอยู่ใส่หลง หาเต้นลูกไส้บ่พอไม่ได้พาได้อันไปหาเพื่อนอยู่เต้นอยู่ค่ะ หนาวมาก
ค่อยยังไม่มาเหรอ
อะไรนะ
ศิลปินค่อยยังไม่มาเหรอ
โอ้ยคนลุมถ่ายคลิปอยู่
เนาะ
คนลุมถ่ายคลิปเต็มอยู่
เออ นั่นแหละ ให้ซีนนางหน่อย
วันนี้เพลงนางปล่อยไง
จัดเต็มจัดเต็ม
มานวล
อะไร
กระจกผู้ใดอยู่ข้างนอก
กระจกผมมันแตกแล้ว
มันเป็นอย่างมันแตกบ่
แม่ฮะ7 ปีแล้วนะ
กระจกแตกบ่
แมน
โอ้ยห้าออกจากกล่องก่อน
เป็นอย่างใช้ลุงไปก่อน
เออโอ้ยทางนี้เป็นกระมานเนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้เลย
นี่ กำลังส่งงานค่ะ อย่าลืมไปปริ้นรูปมาเด้อค่ะก่อนโพสต์น่ะ ปริ้นเป็นบ่ ตัวหนังสือมันกลับเดะนั่น
กลับบ่หนีถ้าทายจังสิ
กลับ เราก็ไปปริ้นเอา แก้ไขไปปริ้นเอา
บ่ถ่ายรูปอันเอาไว้แล้วไง
อ๋อถ่ายรูปมาลัยไว้แล้ว
ยาวมากอุ้ยกดถ่ายให้หน่อยเนี่ย
โอ๊ย
ไม่จะเอาลง YouTube เนี่ย
ใส่เราอีก แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ กดถ่ายรูปให้เพิ่นก่อน เอาคือยาวดีแท้
ยาวมากมาก
เนาะ ว่าแม่นผ้าผะเหวด โอ๊ย ขี้มูกไหล โอ้ อันนี้ก็ เป็นหมานเนาะค่ะเนาะ อุ้ย อันนี้แม่ตุกเนาะ แม่แก้วอุดร อันนี้แม่อะไรนี่ แม่จอย แม่มน แม่ตรี อันนี้กำลังใจจากแม่ฮักนะคะ
ขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวจะอารมณ์เสีย
อันนี้ใครบ้าง อะไรจ้ะ แม่นาง กทม แม่หลิว แม่สาคร แม่เพชรนิพา แม่อาลี
อุ้ยหนาวค่ะเจ๊
นี่ โอ้ อันนี้ ที่สุดเลยของที่สุด มื้อนี้แม่ฮัก 7G มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็แม่อันนาค่ะ
น่าเก็บดี
แม่ฮัก 7G พวงใหญ่จังวันนี้
โอ้ยว่ามีน่าเสียตาได้แบบนี้
โอ้ยเนี่ยเสนาเขาเอาไปรถแล้ว โอ้ย
คือหนาวครับแกเนาะ
หนาวอีหลี มันบ่ลมเดะ แต่มันเย็นมื้อนี้ ป๊าด ตื่นมาจะว่าปวดหัวตึบตึบ ว่าสิบ่เต้ยลาก็เสียดายเงิน100
เวลาหัก100
เอ้า หัก100แหละเนาะ บ่เต้ยลา ก็ส่ำกว่าสิขึ้นฟ้อนเฮ็ดหยัง เสียดายเงิน
คุณพ่อนจักบาท
ฮะ
โคตรเจ็บ ปวดฟัน ดึงเลยไหมคุณหมอถาม ถ้าดึงร้องเพลงได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ ไม่ได้เอาฟันร้อง
อุ้ยมันก็เจ็บอยู่นะมันก็ต้อง มันก็หลอกประสาทอยู่ดีมันเจ็บมันปวด
โอ้ย บ่ได้ทรมานปานนั้น กับการดึงฟัน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเดี๋ยวน้องมานะจะ มาแจ้งข่าวสารให้พี่น้องรับรู้นะครับตอนนี้น้องมานะกำลังจะ ตั้งเสาบ้านนะครับจะทำบ้านแล้วนะครับ
ได้ฤกษ์ไป
แล้วก็รอเหลืองรอย้ำก่อนนะครับว่ามือใดเอาไปถามมันว่ามือใดมันดี
อืม แม่น มันต้องท่าฤกษ์งามยามดี
การลงนะครับอันนี้คือ ตั้ง ทายาทเจ้าของอะไรเฮ็ดครับพี่น้องเจ้าของเฮ็ด
แบบว่าบ่ได้ฟ้าว
แม่นบ่ได้ฟ้าวแต่ว่าเพิ่นอะ
มีก็คือจั่งเฮ็ดจั่งซี้แม่น
แม่นแต่ว่าเพิ่นไปสร้างก่อสร้างกันโดยตรงอยู่แล้วนะครับอันนี้คือบ่ต้องเป็นห่วงว่าจะปลอดภัยหรือบ่ปลอดภัยเนาะ ครับบางคนเพิ่นก็สิห่วงว่าอุ้ยดินแข็งหรือยังอะไรอย่างนี้แต่เพิ่น มันก็แข็งแล้วนะครับเพราะฝนตกใส่มันแล้วไอ้ดิน โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจนะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุก คอมเมนต์ โอเค เจอกันตอนเย็น
คลิปที่สองจากเมื่อวานไม่ได้ถ่ายมาหลายวัน อันนี้เราบ่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าหนาว พี่น้องช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยเห็นคลิปเด้อเพราะว่าหยัง หนาวขึ้นรถเลย
อู้หนาวคักหนาวนี่เว้ย
หนาวอีหลี นานเซาหนาวแท้แบบ ถึงจะบ่หนาวก็ให้มันเย็นน้อยลงกว่านี้ก็ไค อันนี้มันหนาวโพด ต่างคนก็ต่างฟ้าวเก็บของฟ้าวขึ้นรถ
อืม
ส่งรูปให้แหน่รูปงามงามน่ะ ไปเฮ็ดปก
ได้
ของมื้อนี้เดะ
อันนี้นี่
จั่งไปเฮ็ดอยู่รถฟ้าวเก็บของ เก็บของก่อนช่วงนี้
รถใด รถบัส
เอ้า เจ้าของไปรถบัสบ่มื้อนี้
มันนี่เป็นรถบัส
โอ้
นึกว่างานอยู่สารคามเนาะ
ไม่ใช่ อยู่สุรินทร์ งานที่สารคามน่าจะยกเลิก ไปฟ้าวเก็บของ อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย